สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ขอเป็นคนแก่และอดีตให้คนรุ่นใหม่มันจำสักวัน 50-60 ปีที่แล้ว เมืองไทยหนาวจนน้ำร้องขอผ้าห่ม แต่ผู้คนเบิกบานเริงร่า สนุกสนาน ด้วยงานประจำปีหน้าหนาวที่มีให้เที่ยวต่อๆกัน ชนิดไม่ตกท้องช้าง จากงานพระรูป งานทอดกฐิน งานพระเจดีย์กลางน้ำ งานภูเขาทอง งานองค์พระปฐมเจดีย์แห่งละ 5-7 วันแล้ว ก็มาถึงวันนี้ 25 พฤศจิกา งานวันวชิราวุธที่วังสรานรม ข้างพระบรมมหาราชวัง ผสมงานลอยกระทง เรียกว่าเป็นงานช้างระดับชาติที่ปลุกคนทั้งประเทศให้ตื่นจนตาค้าง เพราะมีการประกวดนางสาวไทยที่แต่ละจังหวัดคัดสาวงามตามธรรมชาติ ไม่ผ่านมีดหมอ ไม่ต่อเติมเสริมเต้า ส่วนเว้าส่วนโค้งด้วยซิลิโคนเข้าประกวด อภัสราหงสกุล นางงามจักรวาลปี 2508 กับพรทิพย์นาคหิรัญกนก นางงามจักรวาลปี 2531 ก็งามเลิศจากเวทีประกวดนางสาวไทยที่วชิราวุธ จากนั้นก็ไปงามล้ำในปัตตภีบนเวทีนางงามจักรวาล งานวชิราวุธยุคนั้น คือลมหายใจคนไทยทั้งประเทศ ตื่นเต้นติดตามรอคอย หนังสือพิมพ์แย่งกันทำข่าวขึ้นหน้าหนึ่งแข่งกันทุกวัน ว่าช้างเผือกในไพรจากจังหวัดไหนจะงามกว่ากัน และมีหวังได้เป็นนางสาวไทยมากกว่ากัน ถิ่นเหนือเนี่ย ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แมวมองแย่งค้นหาช้างเผือกในไพรส่งประกวดกัน ไม่ต่างตำรวจยกทัพลุยป่าตามหาแป้งนาโนดยังไงก็อย่างนั้น ตอนเด็กๆนั่งฟังผู้ใหญ่เขาจับวงวิพากษ์วิจารณ์กัน จำชื่ออนงนางหนึ่งที่ว่า งามปะล้ำปะเหลือ ฝังหูจนทุกวันนี้ว่าชื่อสุชีราศรีสมบูรณ์ เธอก็ได้เป็นนางสาวไทยปีนั้นจริงๆ พ.ศ.ไหนจำไม่ได้ จำแต่ว่าก่อนปี 2500 ก็แล้วกัน จังหวัดเชียงใหม่ส่งเข้าประกวด ทุกวันนี้งานวชิราวุธประกวดนางสาวไทยที่วังสรานรมไม่มีแล้ว คนรุ่นใหม่ไม่รู้สึกในด้านวงจรชีวิตที่ขาดหายไป เพราะยุคนี้มีวงจรซ้อนวงจร ประกวดเปรอะไปหมด ประกวดกันจนเรียกไม่ถูกว่าเป็นนางอะไร จะบอกว่านางสาวไทยก็ไม่ใช่ เพราะไทยผสมเป็นส่วนใหญ่ ครั้นจะบอกว่างามก็เป็นงามเคาะจากเบ้าหน้าเดียวกัน จะต่างก็เพียงต่างหมอต่างมีดกันเท่านั้น แบบนี้ไม่รู้จะประกวดไปหาตะบักตะบวยอะไร อยากประกวดก็ทำให้มันตรงความเป็นจริง ไม่ใช่ไปทำศัลยกรรมกันมา ตม.ดูพาสปอร์ตแล้วบอกคนละคนนี่หว่า หญิงสวยหญิงงาม มันต้องเป็นสวยและงามตามธรรมชาติจัดสรร อย่างนี้ตรงเป้าหมายการประกวดสาวงาม การผ่าตัดใบหน้าเสริมเต้าเหลาคาง นั่นศัลยกรรมจัดสรร เป็นการประกวดมิสศัลยกรรมมากกว่า ควรเปลี่ยนชื่อจากประกวดนางงามมิสนั่นมิสนี่เป็นมิสศัลยกรรม ให้บรรดาคลินิกเสริมงามทั้งหลาย ส่งหญิงศัลยกรรมที่ยำหน้ายำอกกันเลิศแล้ว มาเข้าประกวดประชันกัน ทำแบบสินค้าแบรนด์เนมที่จ้างนางแบบมาสวมเสื้อผ้าเพชรนินจินดาเดินโชว์นั่นแหละ เป็นการประกวดฝีมือตัดเย็บออกแบบเสื้อผ้าและสินค้า ไม่ใช่ประกวดความงาม สาวงามแบบอย่างนี้ ใช่ไม่เฟก การทำศัลยกรรมประกวดเป็นสาวงามนี่เฟก นี่ผมก็ว่าไปตามประสาหมาเห็นข้าวเปลือก ทีนี้เข้าประเด็นจริงของวันที่ 25 พฤศจิกา คือวันวชิราวุธกัน มากต่อมากยังไม่รู้วันวชิราวุธมีความหมายเช่นไร ผมจะนำจากเว็บท่ากรมศิลปากร หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจันทบุรีมาให้อ่านดังนี้ เว็บกรมท่าศิลปากร หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจันทบุรี เรื่องวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าวันวชิราวุธ 25 พฤศจิกายน วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าหรือวันวชิราวุธ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ และบรรดาลูกเสือเนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือ ตลอดจนพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า คือเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยเมื่อ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีคุณูปการต่อประเทศไทยในหลายด้าน ทั้งด้านการคมนาคม การแพทย์และสาธารณสุข ด้านการปกครอง กิจการเสือป่าและลูกเสือ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทย ด้านวรรณกรรมและหนังสือพิมพ์เป็นต้น ด้วยคุณูปการดังกล่าว ทางราชการจึงได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ไว้ในสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ที่สำคัญคือ พระบรมราชานุสาวรีย์บริเวณหน้าสวนลุมพินี ซึ่งรัฐบาลประชาชนร่วมใจกันบริจาคทรัพย์สร้างขึ้น พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ได้มีพิธีเปิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2485 ทางราชการได้กำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธ จัดให้มีการถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว 1 มกราคม พ.ศ. 2423 ถึง 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2468 เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 6 ในราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพวันเสาร์เดือนยี่ขึ้น2ค่ำปีมะโรง ตรงกับ 1 มกราคม พ.ศ. 2423 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 29 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสวยราชสมบัติเมื่อวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม ปีจอ พุทธศักราช 2453 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2468 ประชนมายุ 45 พรรษา เสด็จดำรงราชสมบัติรวม 15 ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระอัจฉริยภาพและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายสาขา ทั้งด้านการเมือง การปกครอง การทหาร การศึกษา การสาธารณสุข และการต่างประเทศ ที่สำคัญที่สุดคือด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกรองไว้นับพันเรื่อง กระทั่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาเมื่อเสด็จสวรรคตแล้วว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ในพระราชวงศ์จักรีพระองค์แรกที่ไม่มีวัดประจำรัชกาล แต่ทรงสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันขึ้นแทน ด้วยทรงพระราชดำริว่าพระอารามนั้นมีมากแล้ว และการสร้างอารามในสมัยก่อนนั้นก็เพื่อบำรุงการศึกษาของเยาวชนของชาติ จึงทรงพระราชดำริให้สร้างโรงเรียนขึ้นแทน ผู้เรียบเรียง นายประพลรอบรู้ นักวิชาการโสตทัศนศึกษาชำนาญการ หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจันทบุรี สำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี คุณูปการของในหลวงรัชกาลที่ 6 ต่อชาติประชาชน ทรงมีอนันต์ ถ้าศึกษาเรียนรู้จะเข้าใจ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือ พระวิสัยทัศน์ขององค์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ในด้านการศึกษาของกุลบุตรกุลธิดาไทย ในความหมายเป็นเง่าสืบต่อชาติบ้านเมืองไทยไปสู่อนาคต อดีตกาลวัดคือสถาบันการศึกษาของชาติ ต่อมามีโรงเรียนเป็นสถาบันศึกษาแทนวัด ด้วยพระวิสัยทัศน์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงมองทะลุว่าการศึกษาคือน้ำเลี้ยงหน่ออ่อน ให้หยั่งรากหยัดยืนลำต้นคือชาติไทยให้มั่นคงทำรงสืบไป วัดเพียงพอแล้ว พระองค์จึงทรงสร้างโรงเรียนแทนการสร้างวัด ทรงมองการไกลและทรงมองขาดจริงๆ ปกครองประเทศด้วยการรดน้ำที่ราก คือทรงบ่มเพาะหน่ออ่อนคือเยาวชนทางการศึกษา เราทั้งหลายในวันนี้โดยเฉพาะรัฐบาล ควรสะท้อนคิดและนำมาทำในทางแก้ไข คือขณะนี้ไทยกำลังเข้าสู่ความเป็นประเทศคนชรา รัฐบาลทุ่มงบและทุ่มเงินแต่ละปีมหาศาลไปเพื่อเลี้ยงคนชราไปสู่อนาคตคือหลุม ในทางลงทุนผลตอบแทนเท่ากับศูนย์ ย้อนกลับไปมองทางเด็กเกิดใหม่ อนาคตของเด็กเกิดใหม่คืออนาคตของชาติ เราไม่ได้ทุ่มเงินทุ่มงบลงไปในแปลงเพาะชำหน่ออ่อนนี้ ชนิดมีเป้าหมายที่เป็นระบบและต่อเนื่อง หน่ออ่อนคืออนาคตชาติ การศึกษาตรงเป้าตรงยุคคือสารอาหาร ทุกวันนี้เรามุ่งเลี้ยงกิ่งแก่ละเลยหน่ออ่อน กิ่งแก่หักร่วงหล่นไป ในขณะเดียวกันหน่ออ่อนแทงยอดหยั่งราก แต่เมื่อหน่ออ่อนโตชนิดขาดสารอาหาร อีก 20-50 ปีข้างหน้า หน่อที่ขาดสารโตเป็นต้นคืออนาคต ถึงวันนั้น ไทยธำรงไทยได้ยืนยงขนาดไหนช่วยกันคิดนะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ